เพื่อให้การบริการเศรษฐกิจ และก็โควิดนะครับสามารถเดินไปด้วยกันนะครับ เพื่อให้เศรษฐกิจของเราและกิจกรรมของเราสถานประกอบการของเราไม่กระตุกและไม่มีผลกระทบนะครับดังนั้นเราถึงต้อง
ครับผมสวัสดี ท่านสารวัตรท่านรองสารวัตรแล้วก็เจ้าของร้านผู้ประกอบการทุกท่านครับ ก็ครั้งนี้น่าจะเป็นที่ เรามาพบปะและก็พูดคุยกันนะครับรับฟังปัญหาข้อคิดเห็นต่างๆนะครับ ก็เอาเท่าที่จำเป็น เอาเท่าที่ มีเวลานะครับ ถ้าไม่ติดขัดอะไรเนี่ยเราก็จะขอเชิญประชุมนะครับ แต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ยยังจะไม่รบกวนเวลาของทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เลยให้ทางสารวัตรกิตินะครับสารวัตรป้องกันปราบปราม นี่เดี๋ยวก็จะ กระซิบบอกผมแล้วเป็นอย่างนู้นครับเป็นอย่างนี้ครับนะผมเอาให้พอดีพอดีกันทุกร้านก็เกิดมีความสูญเสียกันเกิดมีการยิงกันแทงกันสาหัสออกอยากให้มันเสมอกันทุกร้านอาทิตย์นี้นะครับผมประชุม
ของเราทุกคนทุกฝ่ายทุกแผนกมันต้องเดินไปด้วยกัน เราในฐานะผู้ประกอบการ ก็ต้องทำตามกฎกติกานะครับ แล้วก็
นะครับ มันไม่เกิดปัญหา มันอยู่แค่ในวงของพวกเรา